อยากจะชิปให้ระยะแม่นยำจะต้องรู้อะไรบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยากจะชิปให้ได้ระยะแม่นยำนะครับ จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ จากในคลิปที่แล้วนะครับ เรารู้นะครับหนึ่งอย่างแล้วว่าเราจำเป็นต้องเข้าลูกให้ได้แม่นยำนะครับ โดยแบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับ ที่จะตรวจเช็คให้เราสามารถชิปเข้าลูกได้แม่นยำนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็กลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ พอเราชิปได้ระยะแม่นยำแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะกะระยะนะครับให้แม่นยำเนี่ยนะได้อย่างไรนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือระยะที่เราจะชิปเนี่ยนะครับ กับมีความสัมพันธ์นะครับ กับเหล็กที่เราจะใช้เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ สมมุติว่านะครับเรามีเหล็กสั้นนะครับ หรือว่าตระกูลเวชนะครับที่ใช้เล่นลูกสั้นข้างกรีนเนี่ยครับที่เราเล่นบ่อยๆ สมมุติว่ามีอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นนะครับ pitching wedge sand wedge อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ lob หกสิบ สมมุตินะครับ เป็นแบบนี้ แต่ใครจะเป็น lob อื่นนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ พอเรารู้นะครับว่าเรามีตระกูลเวชหรือว่า wedge system สามตัวนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้แต่ละเหล็กเนี่ยให้แม่นยำได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องนะครับรู้ว่าเราเนี่ยควรจะต้องขึ้นและลง backswing นะครับ ระยะนะครับความกว้างนะครับของขึ้นและลงเนี่ยกว้างแค่ไหนนะครับ โดยเอาเหล็กสามตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวที่จะเอามาใช้นะครับ วัดของเรานะครับ สมมุติว่านะครับเราจะขึ้นนะครับระยะแบ่งเป็นสามชุดด้วยกันนะครับ ก็คือระยะ แปดไปสี่นะครับเก้าไปสาม สิบไปสองเงี้ยนะครับ สมมุตินะครับ เราก็จะได้นะครับระยะของเหล็กที่เรานำมาใช้เนี่ยนะครับ ในหนึ่งเหล็กเนี่ยสามระยะ ถ้าเรามีสามเหล็กเราจะได้เก้าระยะแล้วนะครับ สมมุติว่าผมใช้เหล็ก pitching wedge แล้วกันนะ สมมุติว่าอันนี้เป็น pitching wedge นะครับ ผมจะชิปให้แม่นยำผมก็ต้องดูแล้วนะครับว่า pitching wedge ของผมเนี่ยเมื่อผมนะครับขึ้นนะครับระยะนะครับแปด แปดคำว่าแปดไปแปดไปสี่หมายความว่าอะไรครับแปดไปสี่ก็คือว่าขึ้นไปแปดนาฬิกานะครับ และลงไปสี่นาฬิกา สมมุติว่าท่านผู้ชมนะครับ มองผมมานะครับ ข้างบนผมเป็นเลขสิบสองอย่างเงี้ยครับนะครับ ด้านล่างผมเป็นเลขหกนะครับ ขวามือผมนะ เป็นเลขแปด ด้านซ้ายมือผมนะครับเอาตัวนี้ครับ ขวามือผมเป็นเลขเก้านะครับ ซ้ายมือผมเป็นเลขสามอย่างเงี้ยนะครับแปดก็คืออยู่แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับหก ห้า สี่ สาม สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้คือแปดไปสี่คือเท่าไหร่นะครับแปดไปสี่คือเท่าไหร่ ดังนั้นอันดับแรกเราจะต้องรู้ความกว้างของการขึ้นและลงนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะ ความกว้างของการขึ้นและลงนะครับ แบ่งเป็นสามชุดคือแปดไปสี่นะครับเก้า ไปสาม นะครับสามและสิบ ไปสองนะครับ คำว่านะครับ แปดไปสี่ เก้าไปสาม สิบไปสองเราเอาอะไรเป็นตัวกำหนดนะครับถ้ามือใหม่นะครับง่ายๆเลยคือใช้ตัวหัวไม้เป็นตัวกำหนด นะครับเหมือนเรามีปลายเข็มนาฬิกาครับชี้ไปตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละ นะครับปลายเข็มนาฬิกาชี้ไปตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นนะครับแปดก็คือแถวๆนี้ นะครับเก้าก็คือแถวนี้สิบก็คือแถวนี้ นะครับเอาแนวเข็มนาฬิกาเป็นตัวเป็นเป็นตัวหลักแล้วกันนะครับนั่นคือข้อหนึ่งที่จะทำให้เราแม่น นะครับข้อสองคืออะไรนะครับเมื่อเรานะครับได้ ความกว้างของสวิงที่เราจะต้องชิปแล้วนะครับ จังหวะสวิงก็มีส่วนสำคัญนะครับเช่นผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่าผมขึ้นแปดไปสี่นะดูนะ แปดไปสี่ กับ แปดไปสี่ นะครับถ้านัก golf คิดว่าระยะจะเท่ากันไหม นะครับก็ไม่เท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย tempo นะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งในแต่ละคนเนี่ยก็จะมี natural tempo หรือ tempo ที่เป็นธรรมชาติของตัวเราเองเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับอย่างถ้าใครเป็นคนกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงออกแนว hyper ก็จะมีการ ขึ้นและลงที่ไวกว่าคนที่แบบ ชิลๆสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหานะครับว่าของเราเป็นแบบไหนโดยอะไรครับโดยมีการนับนะครับ จังหวะเข้าไปช่วยนะครับหรือว่า tempo นั่นเองนะครับดูนะครับนับอย่างนี้ครับ แปดไปสี่ใช่ไหมครับก็นับเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับหรือ one two one two แบบนี้ นะครับเก้าไปสาม สิบไปสองก็ทำแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราได้สองข้อแล้วข้อหนึ่งคือคือ length of swing ข้อสองคือ tempo นะครับที่ใช้ในการเข้าปะทะ นะครับและอันดับสามถ้าเราจะชิปได้แม่นยำนะครับเราต้องรู้ว่า ขณะที่เราใช้นะครับ เหล็กแต่ละเบอร์นะครับสวิงความกว้างแต่ละแบบ ลูกของเรานะครับมีอัตราการ carry นะครับหรือการตก กับการกลิ้ง เป็นอัตราส่วนประมาณไหน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมใช้ pitching นะครับระยะยี่สิบหลา นะครับผมขึ้นแค่แปดไปสี่ ปุ๊บลูกผมจะกลิ้งตก carry ประมาณ เก้าถึงสิบ หลาอยู่ในช่วงนี้และจะวิ่งไปอีกครึ่งหนึ่ง อ่าเป็นต้นแบบนี้ เห็นไหมครับทีนี้เราก็จดอัตราส่วนนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นอัตโนมัติเลยครับเราจะรู้ ว่า นะครับเราใช้เหล็กอันไหนนะครับบ่อยๆในระยะที่เราเล่นซ้ำๆแล้วก็ขึ้นแค่ไหนลงแค่ไหน นะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้การชิปที่ระยะ ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิปให้ดูนะครับว่า อ่าจะเป็นประมาณไหนนะครับอ่าแต่เหล็กที่ผมใช้เนี่ยเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเป็น pitching ใช่ไหมครับแต่จริงที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยคือห้าสิบสองนะครับอ่าห้าสิบสองผมก็จะลองขึ้นแปดไปสี่ให้ดูแล้วกันนะครับแปด สี่ แปด สี่ แปด สี่ ก่อนตีแล้วก็พยายามซ้อมครับเพื่อให้จังหวะเราสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ เรียกว่าความรู้สึกนะครับของเราเนี่ยเวลาจะเข้าลูกเนี่ยให้เป็นแบบนี้ในตอนตีจริง พอได้แล้วปุ๊บก็เข้าไปเลยครับใน tempo เดิมนะแปด สี่นะครับอมองเป้าหมายไปครับแปด สี่ แค่นี้นั่นเองครับเราก็จะได้ ระยะนะครับ ที่ตกแล้ววิ่งซ้ำๆกันนะครับถ้านัก golf รู้สามข้อนี้นะครับ การชิปของเราก็จะพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับในส่วนอื่นๆเลเวลที่สูงขึ้นนะครับก็จะต้องผ่านพื้นฐานเหล่านี้ก่อนนะครับก็ฝากสองคลิปนี้ไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ชิปไม่แม่นนะครับชิปเข้าลูกไม่ดีช็อป top ฉึกอะไรเงี้ยนะครับก็ให้ดูสองคลิปนี้เป็นหลักๆแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีเกมการเล่น golf ที่พัฒนาขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ